หนูมีโจทย์มาให้ หนูมีโจทย์ให้ทำนะ ทำไงก็ได้ถ่ายให้หนูผอมและขาเล็ก หน้าเรียว โอเคไหม
Photoshop
สวัสดีค่ะ โอ้ยขั้นตาโอ้ยยุงตอนนี้นะคะกำลังไปถ่ายโปสเตอร์ใหม่นะคะ ของวงอ้ายมีผัวแล้วนะคะ พี่น้องฝาก พี่น้องติดตามนำนะคะว่าเฮาสิไปถ่ายในรูปแบบใด หรือว่าอะไรยังไง ก็จะมีพี่ตากล้องนะคะพี่เต้ยนะคะ ไปถ่ายให้วง เป็นตากล้องประจำวง แต่ว่ากับบ่มานำวงเถื่อไปถ่ายให้แต่นำผู้อื่น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ 62 บล็อกนะครับ ผมพอกันครับ ตอนนี้ก็หอสะพานขาวแล้วนะคะ เป็นสะพานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาบอกว่ากั้นหายใจตั้งแต่ต้นสะพานหอดปลายสะพานได้อันเพราะว่าน่าอย่างสิเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเคยลองแล้วแบบบ่ไหวค่ะ ใจสิขาด <laughs> นี่ก็คือคณะของเรานะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ นี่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 คิดฮอด4 ปีแล้วนะคะ อยู่นี่4 ปีแล้ว ปีที่หาก็เลย มากินเด็กอยู่คณะเอาไปนี่ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนใกล้แล้วนะคะทุกคน ตลาดนัด 62 บล็อกนะคะอยู่ทางฝั่งกังสดานมข.ขอนแก่นนะคะ เป็นหม่องถ่ายรูปที่แบบอาร์ตแห้งนะคะ ก็ข้างทางก็จะเป็นคนมาแลนขายของสินะคะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
โอ้โหทางใด
พุ่นพุ่นพุ่นนี่นะคะคือตลาด 62 บล็อกของเรานะคะ สถานที่ที่เฮาสินะคะ มาถ่ายรูปนี่นี่เรียกเขานี่นี่นะคะนี่ ถึงแล้วค่ะทุกคนฮอดแล้วนะคะ นันเดรถโบสอ่ะ เห็นป่ะคุณอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ
นี่นะคะหมองถ่ายรูปของพวกเขานะคะ
ก็คือถ่ายได้เบิดเลยนะคะอยู่นำมื้อนี้ก็คือแบบ เราสามารถถ่ายได้หมดเลยนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ แล้วก็คือว่าตอนนี้เพิ่นพากันใส่เสื้อ อ้ายมีผัวแล้ว แต่ว่าบิวใส่เสื้อผู้ไทมาเดี๋ยว นี่นะคะ นี่นี่นี่ไอ้เต้าลิง นี่ราคามองที่พวกน้องสิมาถ่ายนะคะ เป็น background กับทีมงานของพวกเขานะคะ นี่ค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนพี่น้อง มันสิบ่คือหมู่ พี่เต้ย หนูมีโจทย์มาให้ หนูมีโจทย์ให้ทำนะ ทำไงก็ได้ถ่ายให้หนูผอมและขาเล็ก หน้าเรียว โอเคไหม
Photoshop
<laughs> แรงมาก นี่นะคะ คือโจทย์ที่เราให้กับตากล้องของเราไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยากนี่ยัง นี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้จักรยานใหม่ เพิ่นก็ บ่ต้องย่างกับหมู่ ไปดู ยกล้อดู ไอ้ยกล้อ ยกล้อ ตอนนี้ก็สิเสร็จแล้วนะคะ เหลือพี่แฮกนะคะ เสร็จแล้วก็จะกลับนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็มาแล้ว ชุดที่สามบ่ได้เอามานำเพิ่น ก็เลยสิบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะเอารูปทีมงานมาฝากนะคะ กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ช่องบิวพรประภา Official ด้วยนะคะ กันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะมีช่องทางเนี่ยตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะคะ
จะมีวิ่ง
วิ่งวิ่งบนหัวบิวด้วยค่ะ ถึงหัวแฮกความ